ใหญ่ ตัวใหญ่ครับ อ๋อ นี่เห็นชัดเลย เห็นชัดเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นี่คุ้มนะครับ โลละ 100 นี่ ดูชัดๆ ดิ โอ้ ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ นี่ดูครับ กุ้งฝอยนี่ไม่ใช่เล็กแล้ว ประมาณนี้นี่นะ โลละ 100 นี่ถูกมากเลย นี่ เปาะยาเขาดักใส่ได้เด้ ดักใส่กุ้งฝอย ดูครับ โอ้ banyok. Oh. Sekilo lebih.
ได้กิโลนึง
นะ ประมาณโลนึงครับ
กิโลครึ่งได้นะ
โลครึ่ง โอ้ เสียดายนี่ ถ้าเทใส่ในกะละมังนี่มันดูเยอะเนาะ
<laughs> นี่ดู นี่ นี่
โอ้ ดู ดูดิ ดู โอ้โห กว่าจะได้นี่ ดูครับ
อ๋อ จริง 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 ไม่ใช่ปลอม
นี่ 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 เปาะยาขายโลกี่บาท
กิโลประมาณ 100
ประมาณ 100 โอ้ คุ้มครับพี่น้อง ดูครับ ดู กว่าจะได้ 100 กว่าจะได้ 100 ดู <laughs> โอ้ tengok ni. Ha, tengok. โอ้ เฮ้ย besar ni.
Oh, besar tahun ni tak apa tahun
นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ อ๋อ นี่เห็นชัดเลย เห็นชัดเลยครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นี่คุ้มนะครับ โลละ 100 นี่ โอ้ Jalan dah. Lagi asal, terima kasih sana.
Anu sepak Kedah eh.
โอ้โห ดูชัดๆ ดิ โอ้ ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่ครับ นี่ดูครับ กุ้งฝอยนี่ไม่ใช่เล็กแล้ว ประมาณนี้นี่นะ โลละ 100 นี่ถูกมากเลย Dok, kalu ราคาตลาด tu yo ไม่ต่ำกว่า 150 นะ Pak Ya นะ Kalu ราคาตลาดไม่ต่ำกว่า 150 นะ
Aku hari dak janji dengan bawe, habis wak hari ni.
อ๋อ
Dia ada bawe nak akan nak udah boleh.
คือเปาะยาขายโลละ 100 แต่ว่ารอบนี้แจกฟรี <laughs> แจก รอบนี้ ดู นี่ นี่ โอ้
Paham ya ke bayar, Pak ya?
นี่ นี่ โอ้โห Berapa kok ni?
Ha, 20 kok.
ไปเอาตังค์ ไปเอาตังค์เลย 20 บาทไป ดู 20 บาท ไม่แพงครับ 20 บาทนี่ครับ โอ้ Wak gano, nak wak gano ni? Oyak lu. ทำเมนูอะไร ฮะ ทอด ได้แล้ว 40 50 บาท เดี๋ยวล้างเท้าก่อน ล้างเท้าก่อน <laughs> โอ้ แต่วันนี้ตัวใหญ่นะ Sang ni. Sap, sap, sap. โอ้
Weh. Kau nak makan sepak?
Ya, okey. Tok gapo?